สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Most Exclusive กับผมอั้นนันทวัฒน์นะครับ วันนี้อั้นจะพาคุณผู้ชมนะครับมาติดตามเรื่องราวความก้าวหน้าในแวดวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศไทย รวมไปถึงนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ถูกคิดค้นโดยฝีมือของคนไทยนั่นเองครับ และวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่นะครับที่ศูนย์การค้าโชว์ดีซีพระราม 9 กรุงเทพมหานครนี้เองนะครับเพื่อที่จะพาคุณผู้ชมมาติดตามหนึ่งงานที่น่าสนใจนะครับเรียกว่าเป็น RAOT on the Move นวัตกรรมการแปรรูปจุดเปลี่ยนยางพาราไทยนั่นเองนะครับเรียกว่าภายในงานนี้นะครับก็เป็นการบูรณาการทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับวงการยางพาราของประเทศไทย แล้วก็มีเวทีในการสนทนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ผู้เชี่ยวชาญในวงการยางพาราของประเทศไทยนั่นเองครับว่าแต่ว่าภายในงานนี้เขาจะนำเอายางพารามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ หรือสินค้าอะไรที่น่าสนใจบ้าง เพราะฉะนั้นแล้วในวันนี้อันจะพาคุณผู้ชมไปซอกแซกและก็ตามดูนะครับ ไปติดตามกันได้เลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมนะครับมากันที่จุดแรกในวันนี้นะครับของงานนวัตกรรมยางพาราไทยนะครับที่อันพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชม ที่เห็นอยู่ด้านข้างของอันณขณะนี้นะครับเรียกว่ามีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าในทางการแพทย์นะครับเขาก็มีการผลิตหุ่นยนต์จำลอง และก็สอนการช่วยชีวิต เรียกว่า CPR นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งหุ่นยนต์ที่คุณผู้ชมเห็นณขณะนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นหุ่นจำลองชิ้นส่วนต่างๆ อวัยวะต่างๆ ของร่างกายมนุษย์นั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเขาก็ผลิตมาจากน้ำยางพาราธรรมชาติแบบ 100% เลยทีเดียว และนี่ก็คือเป็นต้นแขนนะครับที่เขาจะใช้นำไปฝึกปฏิบัติในการฉีดยา เวลาที่คุณผู้ชมหลาย ๆ คนทางบ้านนะครับจะไปฉีดยาแน่นอนว่านะครับเขาก็จะมีการฉีดที่บริเวณทางต้นแขนนั่นเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นต้นแขนที่นำไปฝึกนะฮะให้แพทย์นะฮะหรือว่าคุณหมอเนี่ยใช้ฝึกในการฉีดยา เพื่อเวลาไปฉีดยากับมนุษย์จริงๆเนี่ยจะได้เกิดข้อผิดพลาดน้อยที่สุด แล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองนะครับคุณผู้ชม และถัดมานะครับคุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี้นะฮะก็จะเห็นเป็นบริเวณร่างกายของมนุษย์ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นหุ่นในการตรวจมะเร็งเต้านมนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีหลายท่านอาจจะมีความเสี่ยง หรืออาจจะไม่มั่นใจนะครับว่าตัวเองเนี่ยมีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านมมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งตัวเต้านมตัวหุ่นจำลองตัวนี้นะครับก็จะสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะนะครับตรวจได้ว่าเนี่ยเรามีก้อนนะฮะที่ผิดปกติบริเวณทางด้านเต้านมหรือไม่อย่างไรนะฮะโดยปกติแล้วเนี่ยเท่าที่พูดคุยกับแพทย์หรือว่าคุณหมอนี่นะครับคุณผู้ชมส่วนใหญ่จะเป็นคุณสุภาพบุรุษนะฮะเป็นส่วนใหญ่นะฮะที่จะพบเจอสิ่งปกติบริเวณเต้านมของคุณสุภาพสตรีนะฮะนั่นเองและถัดมานะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนต่างๆของร่างกายเป็นหุ่นจำลองเช่นเดียวกันเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มที่บริเวณเท้ากันก่อนนะฮะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะโครงนะฮะภายในเท้าของเรานะฮะเพื่อที่จะให้แพทย์นะครับหรือว่าผู้ที่เรียนรู้เนี่ยเขาได้มีการนะครับทดสอบกันก่อนนะฮะว่าแต่ละจุดนะฮะของเท้าของเราเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรยังไงบ้างโดยชิ้นนี้ก็ทำมาจากยางพาราธรรมชาติ 100% เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นหุ่นฝึกที่ใส่ห่วงในการคุมกำเนิดนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นสรีระของด้านในภายในของคุณผู้หญิงนั่นเองนะครับ และอันนี้นะครับเราก็จะเห็นนะฮะโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่มือใหม่อันนี้คงจะต้องนะฮะทำความเข้าใจแล้วก็ทำความรู้จักให้มากขึ้นนะฮะเรียกว่าเป็นน้องนะฮะที่อยู่ภายในครรภ์นั่นเองส่วนอันนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นหุ่นจำลองฝึกหัดและสอนการช่วยชีวิตนะฮะและทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับคุณผู้ชมก็เรียกว่าเป็นหุ่นจำลองฝึกหัดและก็สอนการช่วยชีวิตหรือ CPR ซึ่งถือว่ามีประโยชน์อย่างมากนั่นเองครับ